ที่สวนหลวงร.9ค่ะ วันนี้วันอุ้ยตกเลย ตก พันไม้งามค่ะ วันแรกคนเยอะมากเลยค่ะ อันนี้นั่งรอจะเตรียมจะจุดพลุนะคะ มีคอนเสิร์ตด้วยค่ะ เต็มมาก ส่วนน้องมี่อยู่ตรงนี้ค่ะ คนเดินเยอะมาก ดนตรีกรุงเทพงานพันไม้
ไหวไหมเดินไหวไหม
เดินดูไปก่อน จะครบรอบไหมล่ะคนเยอะอย่างเนี้ย นั่งรอรถรางหมดแล้วค่ะ ไม่เขาไม่วิ่งต่อก็เลยต้องเดินค่ะ คนเยอะมาก รอบๆเลย
กว่าจะเดินรอบก็ชั่วโมงกว่าแล้วรถมันติดไง ติดแบบนี้น่ะ
คืนนี้ข้ามกลางคืนค่ะ คนเยอะขนาดนี้เลย น้องมี่เดิน มีของขายด้วยค่ะ
ดีนะมี่ไม่ได้มางานนี้มา
ฮะ
ไม่ได้มาแสดงงานนี้โอ้โห
ตรงนู้นนะตรงนั้นสวยงามมาก นี่คนมาเข้ามาเที่ยวชมพันไม้งาม เดี๋ยวจะจุดพลุอะค่ะ วันแรกเปิดงานเลยค่ะ คนเยอะมาก ไม่หิวหรือเปล่าลูก อันนี้ของขายด้วยนะคะ ระหว่างทางค่ะ นี่ สวยเลยค่ะ
ว่าพลุมันน่าอยู่แถวนี้
พลุน่าจุดแถวๆเนี้ยเนาะ คน
หันหน้าไปทางนี้กันหมด
เออ ใช่เนี่ย ดูดิ สวยคนเยอะมาก เยอะจริงๆอ่ะ โอ้โห นี่วันแรก ข้างนอกกว่าจะมาถึงก็รถติดมากเลยค่ะ เนี่ย น้องมี่นำทาง อู้ตรงนั้นไฟสวยมากเลยอ่ะ โอ้โห มุมนั้นสวยอ่ะ กว่าจะเดินไปถึง
ถ้าไม่ติดอย่างเงี้ยเดินตามรถไปอ่ะเร็วอยู่
ใช่ อันนี้รถเบิกทาง ขี่เป็ด คน เยอะ บรรยากาศเยอะ กลางคืนสวยงามมาก ใจเย็นนะครับ เยอะแยะเลยค่ะ วิเดินไหวเปล่าลูกเยอะมาก เดินใหญ่เดินไหวไหมคะ แสงสีตอนกลางคืนเลยค่ะ อ่ะ หิวไหมเนี่ย
บางหวังบางหวังนะบาง
อันนี้ไงนี่ไงพูไงนี่ก็เตรียมไว้นี่ไงพู
นี่มาบางหวัง
นี่ไงใช่อ๋อบางหวานจะกินบ้าง
ใช่ใช่เนี่ยปุ๊
นี่ไงเตรียมเนี่ยพูที่ก็เตรียมไว้ค่ะ
เนี่ยบางหวังบางหวัง
เตรียมพูไว้ตรงนี้ค่ะ
เต็มทุกพื้น
เต็ม เยอะมาก เดินตามน้องมี่ก่อนค่ะ โอ้อันนี้ค่ะอันนี้ตรงนี้เลยจิต นี่พลุค่ะรออยู่ เตรียมจะจุดพลุ นี่ค่ะเตรียมจะจุดพลุค่ะ ของกินก็มีนะคะขายเป็น ทางเลยค่ะ
เอาปะล่ะ มันร้านไม่มีคน
โอ้ยมุมนั้นสวยมาก
มันไม่เอา
ฮะ
โต๊ะไม่ได้ให้
เออหมาเดินมาอยู่
โต๊ะจะซื้อให้บางที
โอ้
เหรอมึงนี่ไม่เอาไม่เอา
โอ้ต้นไม้เนี่ยเดี๋ยวซุ่มดอกไม้สวย คนเยอะมาก
ไม่เดินทางนู้นนะเดินตรงนี้เลยนะ
ตรงยาวขนาดนู้นเลย ชมบรรยากาศไปก่อนนะคะคนเยอะมากกว่าจะเดินโอ้โหอย่างมหาศาลน้องมี่อยู่ตรงนี้ค่ะจูงมือค่ะเดี๋ยวหลงค่ะ นั่งกินข้าวอ่ะ โอ้ตรงนั้นจุด
โอ้โหเขากันไว้ไม่ให้เข้าใกล้ไง
โอ้การไม่ให้เข้าเพราะว่าจะจุดพลุไว้
โอ้ใครไปยืนเหยียบบนพลุก็พุ่งไปกับ
อืม ใช่
พลุเลย
ชมเพลินเลยค่ะ
โอ้นี่ตรงนี้สวย
อุ้ยตอนนี้ดอกไม้ ดอกไม้สวยมาก บรรยากาศยามค่ำคืนแสงสี <laughs>
นี่เขาว่ามาออกกำลังกาย